คุณครับดาวตกครับขอให้ใครใหญ่
ไหนครับอุ้ย
ตายเขาไม่ตายแน่นอน
ไม่ตาย
เออ
ตาย
ดาวตก
โอ้โห
ชัวร์เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำลายบ้านผมเด้อ
รับนะ
อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยเคอร์บี้รับนะ รับนะ
เลี้ยงหา
เก็บ
เฮ้ยนี่นี่มันไม่ใช่แล้ว
เอาจักรยานก็คืนมา
จักรยานคุณอยู่นู่น
กลับบ้านแล้วไปส่งไปรษณีย์แป๊บ
เออพี่กระวี่ทำไมทำไมแบบนี้เรา
จักรยานผมโคตรโหดเลยวะ
เออพี่กระวี่เร็วๆจักรยานมหาภัยนี่หว่า
เหยียบแม่งเลยอุ้ย
ไม่ตายเลย
อ่าอ่ายา ตีเลยโอ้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 ย
น็อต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 
ว่า
เฮ้ยพอดีอย่ายิง
รับรับนะ
เฮ้ยไฟบ้านหมดแล้ว
เฝ้าเมา
เฮ้ยคุณเราจะมาทำลายบ้านกัน
บ้านพี่เอเขายา อ่ะอ่ะอ่ะ เอารถกูพังแล้ว ชิบหายแล้ว รีมูฟทิ้ง
เฮ้ยผมเอาของมาฝากว่ะเนี่ยของมรดกจากบ้านพี่เอก
ไอ้ชายนายบ้าป่ะไอ้ชาย
มึงไม่ได้แดกกูหรอกครับ
รับนะ
ไม่ กูจะได้ของรถนั้นอยู่ กูของเอง
โอ้ยรายกาดเอ้ยอย่าอย่า อย่าดึงอ้าอย่า นี่รถเลยหายนะโอ้ โอ้โหอู้อู้อู้
จักรยาน
โอ้ย ไอ้เชี่ย
จักรยานจักรยานเฮ้ยเดี๋ยวนะจักรยาน
โอ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ยจักรยานเป็นของกูแล้ว
บอกแล้วให้รัดเข็มขัด บอกให้รัดเข็มขัด บอกให้รัดเข็มขัด
โอ้โห จักรยานเหินฟ้าโอ้ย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 หน้าแดงหน้าแดง
ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอไม่ไม่ตายเหรอ
มึงฆ่ากูเหอะ
ไม่ตายเหรอเว้นเว้นไม่ตายเหรอเว้นเว้นไม่ตายเหรอ
ครับ
ไม่ตายเหรอเว้น ไม่ตายเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลาป้ามา เคอร์บี้ไม่ตายเลยเคอร์บี้ไม่ตายอ่ะ
โอ้ย
ผมอุ้ย
เจนะเขาเล็กอยู่แล้วนะ
ผมว่า ผมว่าเบนเขาเมาแล้วล่ะ ผมว่าเบนเขาเมาอ่ะอุ้ยเจอระเบิด อุ้ยอุ้ยรถกูแม่งแม่งเต้นแรปไปเนี่ย
ตายป่ะ
จักรยานผมแม่งเต้น dubstep ไปนะ
ตาย
จักรยานเต้น dubstep อุ้ย
อะไรวะ
จักรยานเต้น dubstep มาเนี่ยเอ้า ชิบหายแล้ว ว่าแต่ เรือมันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย ไอ้
ผมจะส่งหน่วยของผมออกไป
ไอ้เดี๋ยวช่วยช่วยจักรยานผมก่อนแม่งเต้น dubstep มาเนี่ย
จักรยาน ไม่แน่ใจว่าจักรยาน
แม่งเต้น dubstep อยู่นะ ลบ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 เออ อุ้ยอะไรวะนะแมน
<laughs>
แมนแฮก
อู้
แมนแมนแฮกเต็มเลย
หายไปแล้ว
ตุ่มศพใครแหละ <laughs> อย่า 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 เอาระเบิดไปกิน ข้าจะฆ่าพ่อเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าเจ้าฆ่าข้า ใครตายอ่ะเฮ้ยเอ้ยเดินได้ไงอ่ะ ฟอสฟอสเซตเหรอ ดวงน้ำตายอ่ะ
คุณคุณเคอร์บี้ครับดาวตกครับ
อุ้ย
อี
เอียลืมขอลืมขอพรวะ
ตกนะ ไม่ตก
อุ้ยชิบ
ลอย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมอยู่ไหนอ่ะ
เอาแน่น่าไปกิน เฮ้ยไอ้ไอ้เชี่ยอะไรวะรอยเหลืองๆ อุ้ยอื้อหือ เสียงสะท้อนตึงตึง เอาตู้เย็นไป ไอ้ชาย ไอ้ชายมึงบ้าป่ะไอ้ชายไอ้ชายไหนวะ
อ๋อเห็นผมแล้วชิบหายแล้ว
ไหนวะยังไม่เห็นเลย
อ๋อดีมาก
ไอ้ชายอยู่ไหนวะ
<laughs> ชิบหาย
เกิดมาจากเบนเบนเกิดมาจากอะไรกระบอกไม้ไผ่กรรไกรตะไบหรืออะไร
เกิดมาจากผ้าใหม่ครับ
เอาไม่ได้เกิดจากพ่อแม่อะ เฮ้ยรู้สึกได้ยินเสียง อาร์ พี จี เอาเอาเอา
เอาก็ได้ไงวะ
เอารถหมุนรอบไปอ่ะเอาเอาเอามึงยิงมาเอายิงมาเอายิงมาดิมีเครื่องรางนะเว้ยกูมีกูมีรถเข็นนะเว้ย มาดิ มาดิเอาไม่กล้าอุ้ยรถแม่งบิน ใครมันยิงแมนแฮกวะ เป่ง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  หืมหืม หืมโอ้ยโอ้ยเยอะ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 โอ้ย ไอ้ห่าเป็นเล่นอะไร ใครมันยิง อาร์ พี จี วะใหญ่กูรู้นะอุ้ย
มันลำบากไหมในการหาผมเนี่ย
เคอร์บี้ตามล่ามันทีดิ เขาอยู่ไหน ไอเราต้องเราเราต้องการจับตายนะเว้ย เราเอ้ยเราเราไม่จับเป็นเราจับตายเราจับตาย
ผมจะแทนออกไปแล้ว
ไหนวะตัวแทนจะบอกนะส่ง ไวโนมา อยู่ไหนวะ อ่าเกือบเฟลแล้วเมื่อกี้เซิร์ฟจะหลุดนะหน้าเซิร์ฟจะหลุดนะหน้า โอ้โห เอ้ยเดินไปดิเดินไปดิ
ฟิว
ไอ้เคอร์บี้เดินไปดิเคอร์บี้คุณเดินไปดิ หนึ่งสองสาม เดินมาใหม่ดิ เออมันโดนผลักอะเดินมาใหม่ดิ อุ้ย ใครมันยิงวะ อ๋อกูรู้แล้ว
เปิดตัวออกมานะเราได้ล้อมไว้หมดแล้ว
ล้อมไหน
ไปชนีได้ล้อมไปหมดแล้ว เอาเอาของมาส่ง
อืมล้อมไว้หมดแล้ว
เราได้
เอาสองมาส่งเนี่ยไอเอาเอาของมาส่งเออมาข่งของ
เราได้ ผมว่าตำรวจจะบอกว่าให้ปิด เราปิดทางออกไปหมดแล้วโจรก็ไปเอาทางเข้าแทน
เอ้ยตัวแทนนายไม่ใช่เนี่ยอืมดีเจพอเหรอ ชิบหายแล้วก็ยิงขอบวาย เฮ้ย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  เฮียบังไฟพญานาคจากไหนวะ
<laughs> มาไป
ยิงมาเด้ เอา ควาย เนี่ยครับคนกำใดแก่ก่อคำนั้นกำนั้นย่อมสนอง โอ้ยโอ้ยเรือทับไม่ตายเว้ย
อ้าวตามนี้ตรงไหนตัวจริง
กูไม่รู้อะผมผมอยากขับจินตนาการกลับบ้านอะจินตนาการกลับบ้านแล้วปะ
ครับตัวไหนจริง
โอ้โห
โอ้โห
กูจินตนาการกลับบ้านแล้ว
นั่น
ตัวไหนตัวจริง
จินตนา คือชนแม่งหมดอะคือชนแม่งหมดอะ เอา เอาไงชนแม่งเอาเกือบชนด้วย อุ้ยกูรู้แล้วตอนไหนอะ มันจะเป็นนารูโตะอะ กูรู้แล้ว
อ่ะ
กูรู้แล้วอืมกูรู้แล้วตอนไหนตัวสีแสลงนี่เอง
โอ๊ย
อืมไวโนอะ ไวโนอะไวโนเหรอ
มีเรื่องนี้เรื่องนี้
เอาไวโนเต็มเลยแล้วไวโนตัวจริงอยู่ไหนอะ
ฮ่านั่นแหละ โอ้โหอยู่ข้างหลังคุณยังไม่รู้ตัวอีก
I see you
เอามันเดินเหยียบกูอีก
อ้าวเดินเหยียบกูอีกมีปะวะ
เอา อะไรทำอะไร
ไอ้ห่าเออ
น้ำอ่างน้ำก็เล็กเกินไปนะ
โอ้ยอย่าอย่ากลัวแล้ว
หน้าเพื่อนคราบเลือดอะ ไอ้อย่า
ก็เล็กเกินไป
เลือดเหลือหนึ่ง นี่เห็นผมเป็นโพนี่ปะ
เห็นดิเออ ไหนเล่นไร
ส่ง ของ
อืม เอา เอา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 
ของมาส่ง
อ่าต้องต้องเซ็นตรงไหนครับผม
ตรงนี้ครับ
เนี่ยนะ
อุ้ยโอ้โหลายเซ็นประทับอันนี้ประทับ
เหลือสาม
อันนี้ประทับหน้าเต็มเต็ม
วิ่ง เมื่อกี้เหลือห้าต่อไปจะเหลือเท่าไหร่ต่อไปเหลือหนึ่งแน่เลย
อ่างน้ำไม่พึงประสงค์ครับอ่างน้ำไม่พึงประสงค์
อ่ะสาม อ่านำก็ส่ง
ใครมันยิงได้
ลงทุกอย่าง
ใครมันยิงได้ตูดกูมาวะ อ่างน้ำ
ลงทุกอย่าง
อ่างน้ำ
อ่างน้ำ อ่างน้ำอ่างน้ำหาไฟ โดนเบี่ยงปิวเลย ดีแล้ว
วิ่งหนีอะคิดว่าวิ่งเร็วกว่าคนเหรอ
เร็วพอวะ
เอือ ไปแล้วกลับบ้านแล้วงอนแล้ว
เอ้าฆ่าตัวตายไม่ได้
ไม่ดูอะ
คุณครับ
เฮ้ยถอยไป ถอยไปจะไปส่งรถ จะไปส่งรถ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยพิงเซต พิงเซตจากไหนเซตเทียจากไหนเซตเทียเอาบินบินเอา ใส่นก
จะ
ไอ้เชี่ยไหมเฮ้ย ไอ้เหี้ยอยากกระนกบินเลยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย สอยมันซะ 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 สอยเนี่ยสอยมันนี่เนี่ย
ส่งไปเลยอีกควาย
สอยมันซะโอ้พิงเซตเทียบินโคตรเร็วเลยบินเร็วกันเลยบนแดดอีกสัตว์
เร็วมาดินะ
จริงดักหน้าก็ไม่โดนนะ เอาหายเฮ้ย
เกีย
เมื่อกี้เห็นอย่างที่เห็นไหมมันหายไปกับตาเลยอะ
ไม่หายไปแล้ว
ตาบอด ตาบอดปะเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
อะ
จรวดนำวิถี
ยี่สิบเอ็ด
มันบินโคตรเร็วเลยวะ
เย็นเย็นเย็น
อุ้ยตัวอะไรมา
โอ้โห
ไอ้แมงบินโคตรเร็วเลยวะ นอนกลับบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องตายจะได้ไม่ตาย
เอ
จะได้ไม่ตาย
เอ
จะได้ไม่ตายอ่ะอ่ะ
อืม รอ
อ่ะอ่ะ
เออโอ้
จอย motherfucker
ครับแล้ว
อ้าวเขาดีกล้าคิวผมเปล่าเอามาเด้กล้าเปล่า อ่ะโหนี่ด้วยกันนะโหนี่ด้วยกันนะกล้าคิวเปล่าอิโอกาสนี้แหละ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กายยิงเรมาแดดเหรอ กายยิงเรมาแดดเหรอ โอ้ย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 ติดอะไรเนี่ยค้างอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างเอาใครหลุด เอากูหลอนอุ้ยเหี้ย ยิงจนติดลบแล้วเนี่ย กายยิงเรมาแดดปะเราเอากูบินบินเก่งกว่าเซเลเทียอีก ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวติดแคมเมล่ากัน อยู่ไหนวะ